หลังจากที่เป็นกระแสกันมานานหลายปี จนถึงวันนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าคริปโตเคอเรนซีหรือว่าสกุลเงินดิจิทัลไม่ใช่แค่กระแสอีกต่อไป เพราะว่าตอนนี้สถาบันทางการเงินชั้นนำระดับโลก บริษัทเอกชนที่มีชื่อเสียง นักลงทุนรายย่อย หรือแม้แต่รัฐบาลบางประเทศก็กระโดดเข้ามาร่วมวงด้วยแล้ว เนื่องจากมีความเชื่อร่วมกันว่าคริปโตเคอเรนซีจะสามารถเปลี่ยนแปลงระบบการเงินในอนาคตได้ไม่มากก็น้อย แต่คำถามที่เกิดขึ้นก็คือคริปโตเคอเรนซีคืออะไร คริปโตเคอเรนซีแรกของโลกนั้นเราคุ้นชื่อกันดีอยู่แล้วนั่นก็คือ Bitcoin Bitcoin นั้นเกิดขึ้นหลังจากวิกฤตซับไพรม์โดยทีมผู้สร้างซึ่งมีเป้าหมายในการเปลี่ยนแปลงระบบการเงินแบบเดิม ให้กลายเป็นระบบการเงินแบบไร้ตัวกลาง ทีมผู้สร้างมองว่าตัวกลางในระบบการเงินแบบเก่าอย่างธนาคาร ไม่สามารถเชื่อถือและเป็นหนึ่งในต้นเหตุของวิกฤตการเงินครั้งแล้วครั้งเล่า โดยการทำงานของ Bitcoin นั้นจะรวมถึงสกุลเงินดิจิทัลตัวอื่นๆด้วย จะวิ่งอยู่บนเทคโนโลยีที่ชื่อว่าบล็อกเชนซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เน้นความปลอดภัย จัดการแบบกระจายศูนย์ พูดง่ายๆ คือ การจะโค่นระบบลงได้ ต้องแฮ็กคอมพิวเตอร์ของผู้ใช้งานทั้งระบบ เทคโนโลยีบล็อกเชนยังมีหน้าที่ในการช่วยจัดเก็บข้อมูลของผู้ถือครองเหรียญ ข้อมูลในการซื้อขายแลกเปลี่ยน รวมถึงตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องของธุรกรรม โดยผู้ที่ตรวจสอบข้อมูลบนบล็อกเชนจะได้รับเหรียญเป็นสิ่งตอบแทน โดยกระบวนการนี้เรียกว่าการขุดเหรียญหรือว่า Coin Mining ส่วนคำถามถัดมา แล้วจะลงทุนยังไง ใครลงทุนได้บ้าง ช่องทางในการลงทุนนั้นนักลงทุนสามารถซื้อขายเหรียญผ่านทางศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล หรือว่า Digital Asset Exchange ตัวอย่างเช่น Binance ศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลที่ใหญ่ที่สุดในโลก หรือว่าศูนย์ซื้อขายสัญชาติไทยอย่าง Bitkub หรือว่า Zipmex เป็นต้น ศูนย์ซื้อขายเหล่านี้จะเปรียบเสมือนตลาดหลักทรัพย์ ที่นักลงทุนสามารถเข้ามาซื้อขายเปลี่ยนมือกันได้บนกระดานตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนคุณสมบัติของผู้ลงทุนนั้นต้องบอกว่าใครๆก็ลงทุนได้ เพราะสามารถทำผ่านเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชัน แต่ถ้าพูดในแง่กฎหมาย การลงทุนผ่านศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลในประเทศไทย ต้องได้รับการอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ หรือว่ากลต.โดยผู้ที่ลงทุนจะต้องมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ส่วนคนที่มีอายุระหว่าง 18 ถึง 20 ปี จะต้องยื่นเอกสารเพิ่มและได้รับความเห็นชอบจากผู้ปกครองก่อน ส่วนถ้าเรามองในแง่ของการลงทุนคริปโตเคอเรนซีมีทั้งมุมที่เหมาะกับนักลงทุนระยะสั้นและนักลงทุนระยะยาว ระยะสั้นก็ดูได้จากภาวะตลาดที่ผันผวนสูง ราคาเหรียญหลายตัวปรับตัวขึ้นลงระดับมากกว่า 1,000% เช่น Dogecoin หรือว่าเหรียญคัพ นี่จึงเป็นโอกาสทองของนักเก็งกำไรระยะสั้น ส่วนในมุมของการลงทุนระยะยาวก็ดูได้จาก Bitcoin ที่มีปรากฏการณ์ halving หรือว่าปรากฏการณ์ที่ผลตอบแทนในการขุดเหรียญทั้งตลาดจะลดลงครึ่งหนึ่งทุกๆ 4 ปี เพื่อป้องกันไม่ให้ปริมาณเหรียญที่ถูกขุดออกมาในระบบอยู่ในระดับที่มากจนเกินไป และอาจส่งผลให้เกิดการเฟ้อของเหรียญ ปรากฏการณ์ halving เป็นหนึ่งในกลไกที่สร้างเศรษฐศาสตร์เบื้องหลังโทเค็นหรือว่า tokenomics ให้กับ Bitcoin เพราะอย่างน้อยนักลงทุนก็มั่นใจได้ว่า Bitcoin จะมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นในอนาคตข้างหน้า เพราะว่าปริมาณเหรียญจะถูกจำกัดทุกๆ 4 ปี แล้วนับจากนี้มีเทรนด์เหรียญอะไรที่น่าจับตามองบ้าง ก็ต้องบอกว่านอกเหนือจากเหรียญที่ประสบความสำเร็จติดลมบนในตลาดอย่าง Bitcoin หรือว่า Ethereum ตลาดคริปโตเคอเรนซีก็ไม่ได้หยุดนิ่งอยู่แค่นั้น กระแสการลงทุนในช่วงโค้งท้ายของปี 2021 ต่อเนื่องไปยังปี 2022 คือการลงทุนในเหรียญเกม หรือว่า Gaming Coin ซึ่งมาแรงมากๆ ยกตัวอย่างเช่น Sand Mana และก็ Gala ซึ่งกระแสนี้ก็มาพร้อมกับกระแสของ NFT และก็ Metaverse บทสรุปส่งท้าย อนาคตทางการเงินหรือว่าการพนัน นอกเหนือจากความเชื่อ อุปสงค์และก็อุปทานของเหรียญที่ขับเคลื่อนการเติบโตของตลาดแล้ว คริปโตเคอเรนซียังถูกขับเคลื่อนด้วยกระแสแห่งอนาคต ในการทำให้สิ่งต่างๆ เข้ามาอยู่ในรูปแบบดิจิทัล หรือที่เรียกว่า digitization ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกอุตสาหกรรม ไม่ว่าจะเป็นสื่อ ดนตรี หรือว่าวงการค้าปลีก กระแสนี้ส่งผลให้รายได้ในอุตสาหกรรมดังกล่าวหายไป และมีเพียงผู้เล่นที่เปลี่ยนตัวเองเข้าสู่โลกดิจิทัลเท่านั้นที่จะอยู่รอด ยกตัวอย่างเช่น อุตสาหกรรมทางการเงิน ในตอนนี้ก็กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนผ่านในลักษณะเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ ที่ถูก disrupt ด้วย robot trade ธุรกิจธนาคารที่ถูก disrupt ด้วยธนาคารดิจิทัล ซึ่งการ digitize เงินมาสู่คริปโตเคอเรนซีก็เป็นเพียงอีกมิติหนึ่งของการเปลี่ยนผ่านทั้งหมดเท่านั้น อย่างไรก็ตาม มุมมองของนักลงทุนไทย ผู้มากประสบการณ์อย่างดร.นิเวศ เหมวชิระวรากร นักลงทุนสายคุณค่า หรือว่านักลงทุน VI ซึ่งย่อมาจาก Value Investor เขากลับมองว่าการซื้อขายเหรียญคริปโต เปรียบเสมือนการพนันแบบไม่ผิดกฎหมาย เพราะนอกจากจะไม่สามารถประเมินปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อทิศทางการขึ้นและลงของราคาเหรียญในระยะยาวได้แล้ว การซื้อขายในระยะสั้นอาจสร้างทั้งผลกำไรหลายเท่าตัว แต่ในทางกลับกันก็อาจทำให้นักลงทุนเผชิญผลขาดทุนอย่างมหาศาล หรือว่าเสียเงินลงทุนทั้งหมดในเวลาอันสั้น